และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปถ.ครับ
เทคนิคการขับรถในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่ที่ปลอดภัยควรเรียนรู้นะคะ อย่างเช่นหากกระจกหน้ารถแตก ถ้าเป็นกระจกนิรภัยแบบชั้นเดียวหรือแทปเปอร์ ลักษณะการแตกนั้นจะแตกละเอียดเป็นเม็ดเล็กๆ แล้วก็แตกร้าวเป็นฝ้าขาวจนมองไม่เห็นเส้นทาง ให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วและเบี่ยงรถเข้าไหล่ทาง หากยังมีกระจกบางส่วนติดค้างอยู่ ให้ใช้ไม้หุ้มผ้าหนาๆหรือว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ ทุบหรือว่ากระแทกเศษกระจกที่ยังติดอยู่ตามขอบกระจกออกให้หมด เพื่อป้องกันกระจกร่วงใส่ขณะขับรถแต่หากเป็นกระจกนิรภัยแบบหลายชั้นก็จะมีเพียงรอยร้าวคล้ายใยแมงมุมเท่านั้น แต่จะไม่มีเศษกระจกแยกออกจากกัน ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่อยู่ในรถ แต่หากเป็นกรณีต้องขับรถทั้งที่ไม่มีกระจกหน้า ให้ปิดกระจกด้านข้างทุกบานเพื่อป้องกันแรงลมปะทะทำให้รถเสียการทรงตัว รวมทั้งผู้ขับขี่ควรสวมแว่นกันแดด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองและก็เศษกระจกที่อาจจะติดค้างอยู่บริเวณหน้ารถกระเด็นใส่ตานะคะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ